มาในฝั่งของตัว part กลยุทธ์นะครับพี่เปเมื่อคืนนี้เนี่ยจริงๆมันมีอีเวนต์หลักอีเวนต์หนึ่งที่มีการรายงานออกมานั่นก็คือตัวเงินเฟ้อนะครับอย่างที่ผมเกริ่นกับทางท่านผู้ชมไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือในฝั่งของตัวเงินเฟ้อภาคผู้บริโภคนะครับหรือว่าตัว CPI เนี่ยนะครับก็ออกมาอยู่บริเวณ 2.9% year on year 3.1% สำหรับตัว core นะครับก็ in line กับที่ คาดการไว้นะครับแต่ว่าในฝั่งของตัว month on month เนี่ยนะครับมันก็บวกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับจาก 0.3 ขึ้นเป็น 0.4 นะครับแต่ว่าภาพรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ไม่ได้สร้างแล้วก็ไม่ได้เป็นการลดโอกาสสำหรับในฝั่งของการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราดูจากตัว Fed Fund Rate ล่าสุดเนี่ยนะครับก็ confirm นะครับว่า25 basis point เนี่ยคือ 100% นะครับแล้วก็ 50 basis point เนี่ยโอกาสก็จะอยู่บริเวณประมาณสัก 15-20% โดยประมาณนะครับแต่ที่ มองไกลไปมากกว่านั้นเนี่ยซึ่งผมบอกว่าอย่าโฟกัสในระยะสั้นๆนะครับแนะนำว่าให้ลูกค้าเนี่ยโฟกัสในระยะยาวเนี่ยนะครับนั่นก็คือ 12 เดือนข้างหน้าหรือว่า September ปี 2026 เนี่ยตอนนี้ตลาดคาดการณ์ไปแล้วว่ามีโอกาสในการลดนะครับประมาณสัก 5 ครั้งถึง 6 ครั้งโดยประมาณนะครับก็คือ 125ถึง150
อืม
basis point นะครับซึ่งถือว่าเยอะมากนะพี่เปรมเพราะว่าเดิมเนี่ยคาดการณ์ไว้เพียงแค่ประมาณ
อา
3-4 ตอนนี้มันคาดการณ์เป็น 5-6 นะครับแน่นอนสิ่งที่พี่เปรมได้มีการพูดคุยกับทางนักวิเคราะห์ไปก่อนหน้านั้นแล้วก็หลากหลายเจ้านะครับเราจะเห็นได้เลยว่าทำไมกลุ่ม REIT perform ทำไมหุ้นนอกสหรัฐอเมริกา perform ซึ่งจากสถิติเนี่ยเวลาดอลลาร์อ่อนค่าเฟดขาลง easing cycle เนี่ยหุ้นนอกสหรัฐอเมริกาส่วนใหญ่มักจะ outperform ส่วนหุ้นในสหรัฐอเมริกาก็จะเป็นกลุ่มเทคโนโลยีที่
อืม
outperform นะครับ
ครับ
นี่คือในประเด็นแรกนะครับซึ่งล่าสุดนะครับตัว yield นะครับ10 ปีนะครับก็กดลงมาอยู่ที่บริเวณประมาณ 4% บวกลบนะครับอันนี้ก็ขออนุญาต tie in นิดนึงนะครับว่าสุดสัปดาห์นี้นะครับเราจะมีรายการ The Synergy Episode ที่ 8 แน่นอนครับประเด็นหลักที่จะมาพูดคุยกันเป็นเรื่องอื่นไปไม่ได้เลยก็คือเรื่องของตัว bond yields นะครับว่าตั้งแต่เรามีการแนะนำกันมาจนถึงปัจจุบันตอนนี้เนี่ยตัว yield เนี่ยนะครับก็ลดลงมาประมาณสัก 40 basis point โดยประมาณนะครับก็ถ้าใครลงทุนในกองที่เป็น PIMCO เป็นกองบอนด์เนี่ยนะครับก็น่าจะ enjoy ไปพอสมควรในช่วงระยะเวลาประมาณ 1-2 เดือนที่ผ่านมาก็ฝากดูข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับพี่เอมจากทาง KS แล้วก็บอมนะครับจากทาง KSEC นะครับ พอเห็นภาพรวมแบบนี้ครับพี่เปรมสิ่งหนึ่งที่ผมว่ามันอาจจะเป็น sentiment บวกต่อนะครับนั่นก็คือ ตอนนี้ผมมีการเก็บสถิติหนึ่งมาที่ค่อนข้างน่าสนใจครับพี่เปรมก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยพูดถึง
ครับ
Fund Flow นะครับวันนี้ผมขออนุญาตมาลง Fund Flow เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับนั่นก็คือ ถ้าเราลองมองย้อนกลับไปสำหรับ Fund Flow รอบล่าสุดนะครับพี่เปรมมันเกิดขึ้นสมัยเดือนตุลาคมถึงเดือนมกราคมนะครับก็คือตุลาคมปี 2022 จนถึงมกราคมปี 2023 สิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้เลยคือ
ครับ
flow เนี่ยมันไหลเข้ามาประมาณเกือบ 70,000 ล้านบาทนะครับณเวลา
อืม
4 เดือนตรงนั้นนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยคือ dollar index เนี่ยอ่อนค่ามา 5% นะครับแล้วก็ตัวบาทเนี่ยแข็งค่ามาประมาณ 2-3 บาทเลยโดยประมาณนะครับซึ่งถ้าเราลองนับนะครับระหว่างถ้าพี่เปรมอยากจะโชว์กราฟโชว์ขึ้นมาได้นะครับซึ่งถ้าเราลองนับจากค่าเงินบาทนะตอนนั้นกับตอนนี้เนี่ยตอนนี้มันก็แข็งค่าขึ้นมานะครับจากบริเวณประมาณ 32.5 ถึง 33 นะครับมาอยู่บริเวณประมาณ 31.5 นะครับซึ่งถามว่ามันก็มีความคล้ายและมันก็มีความเหมือนกับในฝั่งของปลายปีเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่วงที่ผมบอกมา 4 เดือนตรงนั้นที่ผมเอามาเป็นตัว use case เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าการเมืองบ้านเราก็ไม่ได้ดีมากเศรษฐกิจบ้านเราก็ไม่ได้ดีมากแต่มันเกิดจากการ พยายามจะกลับนโยบายทางการเงินจากเดิมเนี่ย rate hike มาตลอดเวลาก็จะเป็น rate pause นะครับแต่ตอนนี้ rate pause มาประมาณเกือบ10 กว่าเดือนละก็จะเป็น ตัวการปรับตัวลง นะครับเห็นไหมครับเนี่ยอย่างที่พี่เปรมพูดนะครับช่วงเวลาประมาณปลายปี 22 เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าค่าเงินบาทเนี่ยเห็นไหมครับตามชาร์ตนี้เลยเนี่ยมันกดลงมาแล้ว dollar index ก็มีการกดลงมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ 5% กับประมาณสัก3บาทโดยประมาณนะครับนั่นแหละครับชาร์ตที่พี่เปรมดึงไว้นะครับซึ่งณตอนนี้มันมีความคล้ายๆกันอยู่บางส่วนนะครับก็คือเหมือนกับตอนนี้อย่างที่ผมบอกไปคือมันก็เหมือนกับรอบนั้นคือรอบนั้นขึ้นอยู่อย่างเดียวแล้วขึ้นแรงด้วยแล้วก็มีกระแสที่บอกว่าเฮ้ยเริ่มคุมเงินเฟ้อได้แล้วนะแล้วเงินเฟ้อมันก็เริ่มลงแล้วนะจากถ้าใครจำได้เงินเฟ้อสหรัฐอเมริกามันเคยไปทำจุดสูงสุดที่ 9% มันก็ลงมา 8 ลงมา 7 ลงมา 6 นะครับคนก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องขึ้น50 basis point แล้วนะครับอ่ะพอถึงแม้แล้วผมบอกก่อนนะว่าไอ้เรื่องพวกนี้เหมือนมันจะ front เหมือนมันจะเกิดขึ้นก่อนดอกเบี้ยจริงๆนะครับคืออย่างรอบนี้เห็นไหมครับดอกเบี้ยยังไม่ได้ลงในสัปดาห์หน้าเลย แต่1 เดือนที่ผ่านมาเห็นไหมครับว่ามันเล่นนำหน้าไปแล้ว
ครับ
bond yield ลดลงมานำหน้าไปแล้วดอลลาร์ร่วงบาทแข็งร่วงนำหน้าไปแล้วเหมือนกันเลยรอบนั้นดอกเบี้ยยังขึ้นอยู่แต่ว่าล่วงหน้าคือกำลังจะใกล้
อืม
pause แล้วแล้วมันก็ไป pause จริงๆในช่วงประมาณกลางปี 2023 มันก็เล่นดักทางมาประมาณ1ไตรมาส นะครับซึ่งในรอบนี้นะครับกับรอบนั้นเนี่ยลงมาที่ตัว Set Index ละกัน Set Index รอบนั้นครับพี่เปรมมันมีการ relate PE ขึ้นนะครับผมใช้เป็นคำว่าเป็น band แล้วกันผมไม่ใช้เป็นจุดเพราะว่าณตอน3ปีที่ผ่านมากับตอนนี้ค่าเฉลี่ยมันคนละแบบกันเพราะมันก็กินสถิติเพิ่มเข้าไปอีก 1-3 ปีถูกไหมครับณตอนนั้นเนี่ยมันเล่น PE band ของ Set Index นะครับจากค่าเฉลี่ยขึ้นไปที่ 0.5 standard deviation ครับพี่เปรม สำหรับรอบนี้นะครับเราก็บอกว่าเฮ้ยเราอาจจะไม่ได้คาดหวังแบบ 70,000 ล้านนะแต่จริงๆแล้วเนี่ย10,000 20,000 ล้านเนี่ยคือผมว่านักลงทุน happy แล้วเอาง่ายๆนะแค่นักลงทุนต่างประเทศนะหยุดขายนะครับไม่ต้องซื้อ 70,000 ล้านก็ได้แค่หยุดขายนะครับจริงๆผมว่าเซ็ตมันก็พร้อมจะขึ้นแล้วนะครับณตอนนั้นขึ้นจากค่าเฉลี่ยไปเป็น 0.5 standard deviation นะครับรอบนี้ถ้าเรานับกันไปนับกันมาเนี่ย นับตั้งแต่เซ็ตที่มันปรับตัวขึ้นมาเนี่ยก็จะอยู่บริเวณประมาณสักลบ 0.75 ลบ 1 นะครับ รันเวย์รอบนี้ผมก็เลยประเมินว่าเฮ้ยใกล้เคียงกันหรือเปล่าเอาขึ้นมาประมาณสัก 0.5 มันก็อาจจะขึ้นจากลบ 0.75 มาเป็นลบ 0.25 ครับพี่เปรม ถูกไหมครับก็คือถ้าขึ้นจากลบ 0.75 ขึ้นมาเป็นลบ
โอเค ครับ
0.25 เนี่ยมันได้ใกล้เคียงกันก็คือขึ้นมาจากบริเวณประมาณ 1,145 จุดนะครับจะขึ้นมาที่บริเวณประมาณ 1,330 จุดถึง 1,340 จุดโดยประมาณครับนี่คือตัวเลข EPS ที่ 88 นะครับแล้วก็ PE นะครับที่ลบ 0.25 ณ ปัจจุบันตอนนี้ก็คือ 15.2 เท่านะครับถ้าผมคำนวณเร็วๆนะครับ ถ้านับเป็นEPS ที่ 88 คูณกับ PE ที่ 15.2 ก็คือลบ 0.25 standard เนี่ยมันจะได้ 1,335 ซึ่งก็คือเป็นตัวเลขที่เราบอกว่ามันอาจจะขึ้นไป 1,330 จุดถึง 1,340 จุดโดยประมาณในระยะสั้นๆตรงนี้นะครับซึ่งตอนนี้มันพอดีผมไม่รู้พี่เปรมเมื่อวานมันปิดเท่าไหร่นะครับ
เมื่อวาน 1288 รู้สึกแนวบอมน่าจะใกล้ๆกับ Fibo ในกรณี rebound เดี๋ยวบอมพูดไปก่อนเดี๋ยวผมตีแนวของผมไปครับผมฮะ
ได้นะครับอ๋ออันนี้เราไม่ได้เตรียมกันนะ <laughs> นะครับคือก็
โอเค
ในกลยุทธ์เนี่ยผมมองว่ามีโอกาสที่จะลุ้นทะลุ 1,300 เอาแบบ นี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็แนวต้านเนี่ยจะอยู่บริเวณประมาณเอานี้ไม่ใช่แนวต้านtarget นะครับของกลยุทธ์เนี่ยเป้าหมายของการขึ้นในรอบนี้เนี่ยผมคิดว่า 1,330 จุดถึง 1,340 จุดโดยประมาณนะในมุมมองเทคนิคพี่เปมองยังไงครับ
โอเคก็อาจจะไม่ตรงกันเป๊ะแต่ถือว่า range ใกล้ๆกันนะครับเอาตัว main ที่บอมพูดก็คือเทียบค่าเงินบาทที่แข็งค่ามาในช่วงนี้เนี่ยแล้วก็มี flow เงินของ foreign ที่เข้ามาก็ทำให้บาทแข็งเทียบเคียงครั้งที่แล้วปี 2022 มันทำให้ค่า standard ปรับขึ้นมาสัก 0.5 เท่าที่บอมพยายาม highlight focus วันนี้ถ้าขึ้นไปตามนั้น target ที่บอมว่าได้สัก 1,300 เท่าไหร่นะครับ40 330 340 เท่านั้นโอเค
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ผมเทียบ high to low เอาเฉพาะยอดหลังสุดแล้วกันเอานับตั้งแต่ตอน index ทำ high ไว้บริเวณ 1,500 นิดๆนะครับแล้วก็ bottom ใช้ก็เป็น bottom ได้แล้วแหละเพราะมันเบรกขยับขึ้นมา 1050 ขยับขึ้นมาตอนนี้พ้นการ rebound ครึ่งทางขึ้นมาแล้วแถวๆ 1,270 80 เท่านั้นเนี่ยมันเบรกขึ้นมาได้แล้วอันนี้เป็นภาพของตัว
อืม
weekly นะครับ step ถัดไปเอาเชิงการวัดอันนี้ผมใช้เป็น log นะ log scale มันเลยได้สักประมาณ 1,315 1,320 ในกรณี rebound นะครับงั้นถ้าดูจากภาพในตรงนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะขยับขึ้นแล้วก็ตัวที่ดูถูกไม่ได้ก็คือเห็นภาพ
อืม
MACD MACD นะครับ จากลบมันมาเป็นโทนบวกเนี่ยแปลว่าช่วงนี้ยังพอมีโมเมนตัมอยู่นะก็แปลว่ายังพอมีโอกาสที่จะขยับขึ้นแล้วก็แนว support ตัวหลัก 1230 ที่เคยเป็นจุดสูงก่อนหน้านี้พอเบรกขึ้นมาตอนมันย่อแล้วมันไม่หลุดเนี่ยอาจจะเป็นแนวรับสำคัญในช่วงสั้นๆตรงนี้แล้วกัน 1230 แถวบริเวณที่เคยเป็นจุดสูงก็ทำเป็นตัว support ตัวหลักอันนี้เป็นตัวภาพของ index ก็ในเชิงการวัดในกรณีที่ run ขึ้นเหนือ 1,300 ไม่ต่อนะอาจจะมองสัก 1,320 แล้วกันในเชิงทางเทคนิคแต่สั้นๆแถวแนวจิตวิทยา 1,300 อาจจะพอมีแรงเบี่ยงจากภาพรายวันบ้างอันนี้เดี๋ยวเชิญน้องบอมต่อครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับแสดงว่า2ศาสตร์ของเราใกล้เคียงกัน นะครับก็เรียกว่ามี upside อีกประมาณสัก 40-50 จุดโดยประมาณละกันนะครับซึ่ง ถามผมนะครับผมก็ยังมองคล้ายๆเดิมนะว่า sector ใหญ่นะครับยังเป็นพลังงานและปิโตรในการมีโอกาสดันทะลุ 1,300 นะครับซึ่งวันจันทร์วันอังคารที่ผ่านมาเราก็พูดถึงประเด็นนี้ผ่านรายการ Case Forward ไปนะครับก็คือถ้าจะให้เลือก2ตัวนะครับเราเลือกเป็นตัวปูนใหญ่กับตัวปตท.นะครับซึ่งก็ต้องถือว่าผมว่ามันก็เป็นตัวแบกได้ระหว่างทางนะที่ในช่วงเดิมเนี่ยตัวแบกเดิมเนี่ยก็จะกลายเป็น ในฝั่งของตัว AOT ในฝั่งของตัวการบินไทยในฝั่งของตัว GULF แล้วก็ในฝั่งของตัว Delta เนาะนะครับซึ่งไอ้พวก4ตัวนี้มันก็โอเคบางตัวมันก็มีปัจจัยพื้นฐานของมันนะแต่เรามองว่าถ้าเราจะหาแบบทะลุ 1,300 เนี่ยมันอาจจะหาตัวที่5ตัวที่6มาช่วยด้วยซึ่งตัวที่5ตัวที่6ที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือปตท.กับปูนใหญ่นะครับซึ่งก็ กราฟผมว่ามันก็ดูดีด้วยนะครับแล้วก็ Fundamental พี่ปุ๊อัปเดตไปแล้วผมอัปเดตไปแล้วว่าจับตาดู2ตัวนี้ดีๆนะครับอย่างปูนใหญ่เนี่ยก็ลุ้นเบรกตรง230นะครับปตท.ก็ประมาณทั้ง34ถึง35 บาทซึ่งก็บอกว่าดูจาก flow 3-4 วันที่ผ่านมารวมถึงราคาหุ้นนะครับแล้วก็ volume เนี่ยเหมือนมันเข้ามาทั้ง2ตรงนี้ด้วยนะพี่เปรมนะครับในฝั่งของตัวปูนใหญ่แล้วก็ในฝั่งของตัวปตท.